โอเคฮะสวัสดีฮะวันนี้ก็มีเรื่องจะมาประกาศนะฮะก็เป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรเลยแหละ เรื่องนั้นก็คือผมจะยุติการทำคลิปเกมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเป็นการหยุดทำชั่วคราว ก็เป็นชั่วคราวที่นานมากเลยแหละคงไม่ได้ชั่วคราวแบบว่าเดือนหรือสองเดือนนะอาจจะเป็นปีหรือสองปีนะคือเหตุผลที่หยุดเนี่ยก็คือมัน รู้สึกว่ามันไม่ไหวนะผมคือคอมมันเริ่มอัดไม่ไหวแล้วคือปกติผมเล่นเกมเนี่ยมันก็จะมีกระตุกบ้างบางช่วงเล็กๆน้อยๆนะผมแต่ว่าก็เวลาอัดคลิปเนี่ยผมจะใช้เจ้าตัว Capture Mode ในการอัดนะเจ้าตัว Capture Mode เนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันลื่นมาก ทั้งตอนคุณเล่นแล้วก็ตอนที่มันเป็นคลิปเนี่ยมันก็เป็นเป็นคลิปที่แบบลื่นอ่ะเออ แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อประมาณเดือนหรือสองเดือนก่อนเนี่ยไอ้ผมลองอัดคลิปด้วยไอ้ Capture Mode เนี่ย คืออยู่ดีๆมันก็กระตุกเว้ยแล้วมันก็แบบกระตุกอย่างนั้นเรื่อยๆอ่ะ คือแต่ถ้าเล่นเกมเฉยๆอ่ะเล่นเกมเฉยๆอ่ะมันเล่นได้ปกตินะแต่ถ้าเกิดอัดคลิปเมื่อไหร่ด้วยไอ้โหมด Capture นี้เมื่อไหร่นะ กระตุกแล้วก็แบบไม่ได้กระตุกแบบนานๆกระตุกครั้งหนึ่งนะคือมันแบบกระตุกบ่อยมากถี่มากจะเห็นได้ว่าประมาณเดือนนึงแล้วเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ลงคลิปเกมเลยก็คือมันมีปัญหาตรงนี้เนี่ยก็คือไม่สามารถอัดคลิปได้นี่ขนาดเป็น เป็นยังไงเป็นวิธีอัดคลิปที่เบาเครื่องที่สุดเท่าที่ผมจะนึกออกแล้วนะ นี่ยังแบบกระตุกเลยอะแล้วพวกโปรแกรมอื่นๆนี่ก็คือคงไม่ต้องพูดถึงอะ คือแบบผมก็พยายามหาวิธีแก้แล้วนะแบบว่าผมไปทำอะไรผิดหรือเปล่าคือ ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็เล่นเกมของผมปกติอะคืออยู่ดีๆมันก็กระตุกอะเข้าใจปะกระตุกแบบ หาสาเหตุไม่ได้อะแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมั่วซั่วด้วยเข้าใจปะผมก็นี่ผมก็เลยลองหาวิธีดูก็คือเเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเว้ย ผมก็เลยแบบลง Windows ใหม่แม่งเลยลง Windows ใหม่ปกติเวลาผมลง Windows ใหม่มันจะหายทุกอาการไงก็เลยลง Windows ใหม่ไป ไม่หายลง Windows ใหม่เนี่ยนั่งลงโปรแกรมโปรแกรมกลับมาใหม่ ไม่หายเว้ยก็ยังกระตุกเหมือนเดิมก็เลยโอเค ในเมื่อมันไม่ไหวแล้วมันอาจจะเป็นที่อุปกรณ์ของเรามันเก่าแล้วด้วยนะผมการ์ดจอเราหรือ ซี พี ยู เรามันก็อาจจะเริ่มเก่าแล้วมันอาจจะไม่ไหวแล้วก็เลยอ่ะโอเคในเมื่อมันไม่ไหวแล้วเราก็คงจะต้องพอแค่เพียงเท่านี้นะพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปเกม แต่ก็ไม่ได้จะปิดช่องนะก็คือจะบอกว่าจะหยุดทำคลิปเกมไปก่อนนะครับอีกนานเลยแต่ก็ไม่ได้ปิดช่องหรอกก็อาจจะทำเป็นคอนเทนต์อย่างอื่นที่ไม่ใช่เกมหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเกมแต่ก็คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอัดคลิปอะเอออาจจะบอกผมจะไปหาภาพประกอบอย่างคลิปประวัติตัวละครก็ยังทำต่อได้ อ่ะก็ถือว่ามาบอกกันก็แล้วกันนะสำหรับใครที่แบบอาจจะรอผมดูรอดู Payday หรือรอดูเอ่อ Dark Souls Dark Dungeon นะฮะก็ ถือว่ายุบไปก่อนนะครับยุบไปก่อนนะตอนนี้ก็มาบอกกันไว้นะจะได้ไม่ต้องแบบมารอดูคลิปเกอร์นะครับก็มาบอกไว้ก่อนเลยส่วนหลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำคลิปอะไรต่อนะฮะก็ ลองเสนอกันมาดูได้นะอยากให้ผมลองทำคลิปอะไรที่ไม่ใช่คลิปเกมก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ก็ได้แล้วกันถ้าผมสนใจผมอาจจะ <laughs> ดินพันถ้าผมสนใจผมก็อาจจะทำนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาสำหรับวันนี้ ไปละบ๊ายบาย